สวัสดีครับทุกคนครับผมหมิง ขั้วโลกมาอีกแล้วฮะ นี่ฮะ
Oh, look, he's flying.
กล่องสุ่ม ยี่สิบ บาท เจมส์กูเปิดไปแล้วด้วย กล่องเนี้ย
ผมไม่อยู่ไงเปิดอีกรอบก็ได้
เมื่อ สอง ปีที่แล้วครับทุกคน เปิดไปแล้วฮะ ถ้าใครได้ดูฮะ ก็จะเป็นคลิปนี้ครับผม
Nani?
สองปีดูซิว่าจะเหมือนกันไหมรอบที่แล้วเนี่ยจะได้แต่พวกแบบรถตักดินโอ้แต่เสียดายมันจะมีหุ่นยนต์ที่ประกอบร่างกันที่ถ้าเก็บได้หลายตัวมันจะประกอบได้ได้ตัวใหญ่ไปหมดแล้วครับหุ่นยนต์หุ่นยนต์
ซื้อมาเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยเก็บกี่อันนะ
สามร้อยคิดว่า
สิบห้ากล่อง
สิบห้ากล่องสามร้อยเดี๋ยวดูว่าคุ้มไม่คุ้มนะทุกคน ตัวกล่องก็เป็นแบบนี้ฮะใหญ่เท่ามือนี่นะครับผมใหญ่กว่ามืออีกนะฮะกล่อง เอส อาร์ Toy นะเขาบอกว่าใช้เล่นเพื่อความเพลิดเพลินนะแล้วก็ห้ามนำเข้าปากนะครับผมเนี่ยคุณว่ามีอะไร คุณว่ามีอะไรกูไม่เอาสลามนะพูดเลยเหมือนมีชิ้นเดียวในกล่องเนี้ย
สลามเนี่ยต้องปลาจริง
เออ
อะไรอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วยี่สิบบาทที่รดน้ำต้นไม้มีทั้งรดน้ำต้นไม้แล้วก็
เก็บเงิน
เก็บเงินไปในตัวด้วย
ก็คือใส่ยี่สิบบาทใส่ยี่สิบบาทปุ๊บก็เอาไปใส่น้ำ
ใช่ถือว่าเป็นของเล่นฮวงจุ้ยที่ดีนะครับผมลักษณะของเล่นที่ดีต้องเป็นอย่างนี้
กระบะ
ไม่เป็นไรฮะเจมส์เดี๋ยวดูซิว่ากล่องต่อไปฮะสี่สิบบาทแล้วอือหืออันเดียวจบรู้เรื่องจบเลยแพ็คเดียวให้มาพัฒนาเด็กนะอันเนี้ยคือทำให้เด็กแยกสีได้ว่านี่ม่วงน้ำเงินเขียวฟ้า
นักหัวพองบอกอีสันดานไอ้คุย
ถือว่าคุ้มค่ายี่สิบบาทอ่ะเริ่มดีละเริ่มดีละอันนี้ดูเบาๆเสียงแบบกระท่อนกระแท่น
น่าจะมีหลายอย่าง
อือหือใส่ห่อเป็นถุงแกงเลยนะครับเจมเอาไปให้ลูกใช้นะ
ไม่มีลูก
เอาละอันนี้อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรนะฮิวโก้เหรอ
ยูโก้จะร้องเพลงเหรอ
อ๋อเจ้านายเอ้ยเพิ่งเคยเข้ามาที่นี่หรือเปล่าที่นี่มีความฝัน
ความฝัน
ที่นี่มีความกดดันของคนเหล่านั้นบันไดบันไดสีแดง
สีแดง
มันอัปเดตแล้วเดี๋ยวนี้นะครับของมันคนละล็อตใช่ไหม
ใช่
มันก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงกันบ้างเอามาดูกล่องนี้อ่ะอุ้ยเขย่าไม่ไปนะกล่องนี้นะ
แน่นแน่น
แน่นๆนะครับอือหือหือ
เฮ้ยอันนี้มีแล้วนี่
ไม่ซ้ำนะอันเนี้ยไม่ซ้ำนะ
สีเหรอสียังซ้ำเลย
ให้กูมาเหมือนกันเป๊ะนะครับผมไอ้เจมส์ดีเจมส์
อืม
มันเหมือนมันมีเสียงพลาสติกอีกแล้วอะนะครับผมเจมส์หนูว่าเป็นไร
หุ่นยนต์ไหมหุ่นยนต์ไหม
ขอ เวอะเวอะ ไอ้เจมส์ มือมันดีเว้ยนี่มันเอาของดีมาให้เราทั้งนั้นเลยนะเนี่ยมึงว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอกูว่านะ เฮ้ย
<laughs>
อันนี้อันนี้เดาเล่นๆเดาเล่นๆ
มันเป็น Sky Runner Lucky Box เลยนะเว้ย โอ้ย ใจมันตื่นเต้นว่ะ
ถ้าได้สองอันนี้ผมเอาอีกนะ
อันนี้ไม่เหมือนเดิมนะผมไม่ได้ซ้ำนะเพราะว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยชบาแก้ว
อืม
อันเนี้ยชบาพลาสติก โอ้
เสียงเขย่ามันเสียวๆไงไม่รู้อ่ะ
มันรู้สึกอยากรดน้ำต้นไม้อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ซ้ำว่ะ
เฮ้ย มึงให้มาแบบ หลองแหลงมากอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรอ่ะดินน้ำมันโอ้ยสีส้มกับสีดำโอ้ย
เดี๋ยว
ยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ยี่สิบบาทกากขนาดนี้เลยเนี่ย
เงินมันเฟ้อ
เจมส์
ทำไมมองผมด้วยสายตาแบบนั้น
คุณพระเจ้าไอ้เหี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงช่วยมา
หนึ่งเดียวอ่ะเนี่ย only one ว่ะ
สาธุ โอ้ย เปิดมาห้าหกกล่องแล้ว
อืม
ก็มีอยู่เท่านี้นะครับมีอยู่สามอันเนี้ยนะฮะ
อันนั้นไหนนะเขย่าดิ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยต้องอย่างนี้ดิวะ
อันนี้ ว้าแม่งจะหมดแล้วเพิ่งโผล่มาสุดท้ายกูแกะเล่นเลย
มีวิธีด้วยนะ
ให้มาทำไมถามนี่อันเนี้ยไอ้เหี้ยน่าเกลียดมากอย่าเข้ามาอ๋อมีระบบนะ
โอ้มองไม่เห็นมองไม่ทันเลย เหมือนมันเหมือนมันวาร์ปอ่ะ
เอาเด้อ <laughs> มันได้ร้อยหนึ่งแล้วเว้ย รอบที่แล้วอ่ะ
ขอแบบขอแบบขอแบบหน้าปกได้ไหม
เออ
ขอแบบหน้ากล่องอ่ะ
มาทำมันเป็นไอรอนแมน
หน้าตาคุณก็เฉลยแล้วว่าของดีแน่นอน อุ้ย
นี่มันของ ancient โบราณเลยนะตัวนี้นะหาซื้อยากนะเว้ย
นี่มันคูก้าตัวสีเขียวนี่หว่า
คาโมเคโมชิชิไดโบเกโบคาดาฮาชิเมโย ฮากุเซเรโอ
ชิบะだぜ。
คุกะชิมิโยมิอาเรคุกะเมซุเมนะโกมาชิ
อืมอ๋อนี่นี่นี่ต้องเอานี้กั้นไว้
อ๋อเป็นขั้นไว้ใช่ไหมหนึ่งนะ ใส่ตรงไหนวะ
เฮ้ย
อ๋อ
มันต้องมามันต้องมันต้องมันใช้แบบแรงเหนียวหรือเปล่า
แรงเหนียวแรงเหนียวแรงเหนียวสะเออ
เออ
มันตรงนี้เออ เฮซิมิโยมิอาเร โนเปีย
มาสุดแค่นี้เหรอ
อุ๊ย อันเดิมนี่
ทำไม สองปีที่ผ่านมาไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเหรอ
อืมมีอะไรมีผู้ชมมีอะไรให้เราอยากไปเปิดอีกไหมล่ะ
เอาเปิดแล้วเหรอ
อะไรแปลกๆอ่ะ
เดี๋ยวเขาหน้าเปิดฮอตทอยด่ะ
โอ้โห
คุณดูสิครับผม
เดี๋ยวเรารีบรวยเกินไปเดี๋ยวมันจะชีวิตไม่ไม่ตื่นเต้น
เหลือกล่องสุดท้าย
อุ๊ย
ชัด
only one
The Elephant Pink
Pink
The Elephant of รถน้ำ The Pink หกอัน ไอ้เหี้ยอันละยี่สิบอันละยี่สิบกูไม่ซื้อ พูดเลยยี่สิบหกสิบแปดสิบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบกูแถมนี่ให้ด้วยสองอันอ้าวซื้อไหมครับร้อยยี่สิบก็นั่นแหละนะครับลองคอมเมนต์กันมาด้วยคุณเคยได้อะไรกันบ้างนะฮะกับของกล่องสุ่มของเล่นกล่องนี้นะกล่องละยี่สิบบาทใครเคยได้อะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูกันนะครับผมว่าใครเคยได้อย่างอื่นบ้างวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ กดกระดิ่งกันด้วยทุกคนนะฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะบ๊ายบาย